เนื่องจากตอนนี้นะครับเกม Monster Hunter Wilds ได้ออกมาแล้ว แต่ว่าผมไม่มีเงินจะซื้อเล่นแล้วบวกกับเพื่อนผมแม่งเอ่อคอมแม่งกากเกินเพราะงั้นเราจะทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคนยุคนี้ทำครับ เราขอเสนอ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนายโฟมศูนย์หนึ่งเก้าทีวีนะฮะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Monster Hunter Third กับเอ่อพวกมืดนะฮะ
ปัญญาออก มาดูว่ากูจะกั้นหายใจได้กี่นาที
กูนานกว่ามึงเพราะกูกดทีหลังมึง
ว้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมือใครมีใครอยู่ตรงฉากตรงนั้น นี่แกเป็นใครอ่ะแอบดูพวกเราอ่ะโรคจิต
ปัญญาอ่อนไว้เหี้ยกูไปดีกว่า
เปิดซะ quest ล่าหมี
เออว้า quest ล่าหมีล่าหมี
แม่งหมีแม่งล่ากันมันจัดเลย เอ๊ะมึงรู้ตัวป่าวว่าตอนนี้คุณกายเขาร้อยมึงมีเปิด quest ล่าหมีอยู่อะ
อ้าวเอากูเป็นคนเปิดแล้วอ๋อได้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 
เออ
อ่ะโอเคไปมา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 
เรามาลองเรามาลองเล่นมอนฮันที่เรา roleplay เป็น hunter ไหม
แม่งตัวผม
ไม่รู้ที
ว่าเอาจริงเราไม่ต้อง roleplay เว้ยเราเราก็เป็น hunter อยู่แล้ว
ได้ไง roleplay ไว้เรา
เชื่อไหมถ้าเกิดถ้าเกิดกู roll เป็น hunter กูจะกลายเป็น hunter จากเกมซะอีกไอ้อะจากเกมซะแทนหน่อยดิเฮีย
มึงอย่าเป็น hunter จากมึงอย่าเป็น hunter จากเกาหลีได้สัตว์
คุยอะไรกูไม่ใช่คนเบียวโซโล่ซะหน่อยเฮีย
โอเคเดี๋ยวถือเพนบอลกับ เอ่อ easy shock trap ให้ ผมเป็น master ผมเป็นสุดยอดนักล่าเหยื่อนักล่อเหยื่อเว้ย
เอาละตอนนี้พวกเราทุกคนต้องร่วมมือกัน
หรือ ฉายาภาษาอังกฤษผมคือ Master Bit
ใครที่ไม่รู้จักเกม Monster Hunter นะฮะเกม Monster Hunter นั้นเป็นเกมที่เกี่ยวกับการที่เราต้องหยิบอาวุธออกไปล่ามอนตาม quest ที่ได้รับมานะฮะโดยที่มอนมันก็จะ spawn ผ่านใน map แล้วพวกเราก็จะฟังในโฟมมัน yapping อะไรก็ไม่รู้
เชื่อไหม
แล้วถามว่าพอเราใช้อาวุธมาแล้วเราอยากรู้สัก
แป๊ะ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 
สักเอ่อ ศักยภาพของอาวุธของเราทำไงอะฮะคุณเห็นพวกมอนข้างทางนี้ใช่ไหม นั่นไงกูพูดปั๊บมาทำเลย
หนึ่ง
เย้
ชี้โอ้ยโทษ
โอ้ย
อ้าวว้าวว้าวว้าว
นี่ใครแทรก
ขอโทษครับขอโทษครับ
บองหลังเลยบองหลังเลย
ได้ผมจะบัฟให้ตัวเอง
อ้าวทำไมกูได้ใครล่ะทำไมกูได้ใครล่ะ
ซ้ำศพ มึงวิ่งพาใครกลับไปเลยวิ่งพาใครกลับไป มึงวิ่งพากลับไปวิ่งพากลับไป
ไอ้เหี้ยกูจะแล่เนื้อทำไมกูได้ไข่แทนล่ะช่างมันเถอะ
มึงรีบพากลับไปเลยได้เงินเยอะได้เงินเยอะ
มาเด้อมาเด้อสับสับ
พอแล้ว
แซบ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 
มาเด้อมาเด้อสับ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 แล้วพี่น้องเอ้ย
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยว buff ให้แป๊บนึง
ไหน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  นั่นเรียกว่าบัฟใช่ไหม
แป๊บนึงไงผมลำอยู่
โอ๊ย อ้า
โอ้ย ไอ้เหี้ยทากลิงเป็นโคตรฮาเลย
แม่งกิ้งคู่เลยเมื่อกี้
ป้า โอ้ยไอ้หมีเหี้ย
โอ้ยโอ้ย อืมโอ้ย
หวัดดีครับคุณพี่คุณพี่ชื่ออะไรครับ เฮีย
บัง
โอ้ย
โอ้โหย
ไปเลย บัฟสบัฟแอทแทกให้แล้ว
โอ้ยชิตโอ้ยโอ้ยไม่ได้
ครูครูครูหาแม่ครู
ประเด็นคือแต่ละคนแม่งถืออาวุธใหญ่แล้วมันจะฟันโดนกันเองเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
บังหน้าเลยไม่โอ้เบ้าโอ้ย
เออโอเคโดนอยู่
ผมเป็นขุนค้อนให้เอง
บุชิต โอ้
ไอ้เชี่ยป้าไอ้เหี้ยไม่โดน
โอ้ย เฮ้ยจะจะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
มึงโดนตูดใหญ่ตูดมึงใหญ่ขอสลับมาอมเลยสลับเต็มหน้า
ตำแหน่ง แดก
อือ
ว้ายพี่พี่พี่ใจเย็น
เฮ้ยอย่าเล่นคนเดียวแบ่งกูด้วย บึชโอ้ย
ขอเวลากูขอแดกไว้หนึ่งลูกพี่ลูกพี่มึงใจเย็นใจเย็น
อย่าลืมนะเว้ยกด R สามารถสามารถใช้ดาบใหญ่ตั้งเป็นโล่ได้
เออกูรู้กูรู้กูรู้
พูดตรงว่าตอนกูล่าหมีกูไม่ได้ใช้ตั้งเป็นโล่ประจำเลย แบบจังหวะไหนมันจะพุ่งมากูตั้งเป็นโล่ไว้ก่อนอะ
วู้เฮีย
แม่งกินยาก่อน
โอ้ยเชื่อเปล่า
ไป
แม่งโน้ต
วิ
โน้ตฮิวแม่งกิน
อืม
โอ้ยไอ้เฮีย
มันเสียหลักมันเสียหลักมันเสียหลัก
ยับ ไม่ไม่โดน
มึงอย่าวิ่งนะมึงอย่าวิ่งนะเว้ยมึงอย่าวิ่งนะเว้ย
โอ้ย
นายกาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
เอออาวุธกูแตกเลย
อ๋อหนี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 เดี๋ยวเฮีย
เหลาก่อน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 
ตาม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 
ขอเหลาแป๊บนึงเหลาแป๊บ
รอบาสด้วย
ไอ้ เฮียไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เยอะจัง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  นายกายเกือบแล้ว
โอ้ย defense boost let's go
อยากจะขยับเช็คอินไมโซ
โอ้ขอแรงๆขอแรงๆขอแรงๆ เออ
เฮียแม่งเอ้ยกูเลยจะชาร์จเลยสัตว์
เป็นไงประโยชน์ของการมีบาสในทีม
แม่ง
เออ
อันนี้ขออธิบายทุกคนทุกท่านก่อนนะครับเผื่อทุกคนสงสัยว่าทำไมพวกผมแม่งเล่นมอนฮันกันผ่าน พี เอส พี ได้คือมันเกิดจากการที่ว่าพวกผมใช้สิ่งที่เรียกว่า Radmin นี่ไอ้เหี้ยเนี่ยนะเนี่ยผมเปิดเซิร์ฟผ่าน Radmin ครับผมแต่การมีคนนึงเปิดเซิร์ฟใหญ่แล้วผมเชื่อมต่อกันก็พอเราใส่ ไอ พี แล้วใช่ไหมเราก็ทำการกดเปิดการตั้งค่าเกมไปตั้งอย่าลืมตั้งสร้างตั้งค่าเกมไปก่อนนะฮะไปกดตั้งค่าเครือข่ายอะแล้วกดติ๊กตรงนี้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 แล้วก็ใส่ตรงนี้
ไอ้เชี่
เป็นเอา ไอพี
ย
ของคนที่จะเป็นหัวเซิร์ฟอะแล้วจากนั้นก็มาตั้งพอร์ตเฉยๆผมตั้งเป็นศูนย์ไว้ก็จริงๆเห็นในการบอกว่าไม่ต้องตามก็ได้แต่ถ้าเป็นศูนย์ไว้ก่อนปลอดภัยครับ
แล้วแล้วปิด quest ทำแปะอะไรวะเนี่ย
นายเอหายไปไหนอะอ้าวเอมึงอ้าว
อ้าว อ้าว
สัตว์
กูกูเข้ามาแล้ว
มึง เสียเงินฟรีเลยเหี้ย
อ่า
แล้วเพราะเนื่องจากมันเป็นการเปิดกันผ่านการจอย วี พี เอ็น นั่นแหละฮะ มันเลยทำให้อ่ามันอาจจะมีบั๊กเยอะหน่อย จริงๆไม่ใช่เยอะหน่อย เยอะชิบหาย กูไปเปลี่ยนอาวุธอันนึงกูอยากลอง Switch Axe ว่ะ
เฮ้ย
อืม
Switch Axe ใช้ใช้เป็นเปล่า ถ้าไม่เป็นเดี๋ยวสอน
อยากลอง ผมอยากลองเดี๋ยวคุณกายสอนนะผมอยากลองเฉย
โอเค เอ่อกด B ฟาดฟาดในโหมดขวาน เก็บเกรดให้ใบดาบแดงก็ได้ หรือจะสับเป็นโหมดดาบตอนที่เกรดมันเต็มเพื่อที่จะไอ้นี่
เออไปเลย
เอ่อแบบอะอะไรวะฟันเราใช้ท่าแทงของสวิไออะไรวะ Switchblade อะ
โอเคเดี๋ยวไปดูของหน่อยดีกว่า
ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับว่า Radmin เนี่ยสามารถจะใช้เล่นได้ทั้งออนไลน์หลายเกมเลย ซึ่งเกม พี เอส พี หลายเกมอ่ะ ถ้ามัน <coughs> ขอแค่ในเนี้ยมันก็เล่นได้หมดเลย อย่างเกม Rider ก็เล่นได้ เกม Lego Star Wars ได้ป่าวะน่าจะได้แหละ ซึ่งก็ในกรณีนี้ผมเอามาเล่นมอนฮันกันเพราะว่าพวกผมชอบเล่นมอนฮันแค่นั้นแหละ อย่าลืมว่าตอนเราเล่นมอนฮันนะ เราจะเล่นแต่ guild hall เดี๋ยวไม่ได้เราต้องมารับ quest หมู่บ้านด้วยนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวอันนี้ไม่อิว
อันนี้ อันนี้ออกแล้วครับไหม
ผมออกมารอมารอออกมารอมารอ
หรือยังไง ผมเข้ามาแล้วกิลฮอหนึ่ง
ออก
โอเค เดี๋ยวเข้าไป
ผมออกผมออกมาซื้อของเฉย
พูดตรงว่าผมเล่นมอนฮัน มอนฮันเป็นเกมแรกๆเลยมั้งที่ผมเล่นกับเพื่อนใน พี เอส พี เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งผมไปเจอคนหนึ่งสอนใน YouTube เกี่ยวกับวิธีออนไลน์ แต่ก็เพิ่งมารู้วิธีใหม่อย่าง Radmin เนี่ยแหละ จริงๆมันเคยมันจะมีตัวเปิดเซิร์ฟตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Hunter World ครับ แต่ปัจจุบันไอ้ Hunter World เนี่ยมันไปเหมือนอัปเดตบางอย่างมั้งเพื่อทำให้มันเข้าถึงยากขึ้นแล้วแบบมันทำให้เปิดเซิร์ฟยากขึ้นก็ ผมก็เลยเลิกใช้ Hunter World ไปแล้วมาใช้ Radmin กัน
อย่าเพิ่งกดเข้า quest ต้องให้ทุกคนรับ
โอเคโอเค
quest ก่อน
รออยู่รออยู่
จำไว้นะนายเอจำไว้นะนายเอ
แล้วก็ต้องให้ทุกคน ready ด้วยภาคเก่าๆมันเป็นอย่างนี้
อย่าเพิ่งใจร้อนนะนายเออย่าเพิ่งใจร้อนนะ
โอเคโอเคโอเคดูแล้วครับ
อย่างน้อยมีอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าพอใจในการเล่นมอนฮันคือ เวลาเล่นมอนฮัน ผมจะไม่จะมาเจอใครกดเข้าหน้าจอคอม
โอเคไปได้เลย
คืออะไรว่าตอนเล่น God Eater สามโคตรหงุดหงิดเลยเพื่อนแต่ละคนไม่อาจจะเปิดหน้าจอคอมกันไอ้เหี้ยคือก็ต้องมานั่งรอมันทำเชี่ยสักอย่างกันจะต้องบ่นกันหลายคนเลย
เอาละ
กด R คือสวิตช์ใช่ไหม
อืม
เวลาเล่น
ใช่
Switch Axe คือต้องเล่นยังไงนะคุณกาย
เห็น เห็นเกรดเอ่อเห็นเกรดดาบที่มันแยกออกมาจากเกรดความคมไหม
ฮะ โอ้เชี่ยหมูป่ามาทางผมทุกคนทุกคนมาเร็วมาเร็วหมูป่า
อ้าว
กำลังไปเลย
อยู่ตรงแมปสอง
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
เฮ้ยเจ้าเฮ้ยชิบเฮ้ยว้ามันมันจะยังไงวะ
กำลังวิ่งไป <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย
สลับไปโหมดดาบแล้วกด B ฟันฟันไปเรื่อยๆฟันฟันสลับกับ
เอ้ยโย what's up
Y
โอ้โหโคตรเท่โคตรเท่
แม่ง
จนกว่าไอ้เกรดเกรดอันนั้นมันจะไอ้นี่มันจะเป็นตัวใบดาบจะเป็นสีฟ้า
โอ้โหไอหมูป่าตุดมึก ฟันให้เกณฑ์หมดหรือว่าอะไร reload แล้ว มันขึ้นว่า reload ให้ทำยังไงต่อคุณกาย
โอเค กด Y คือ คือก่อนเกรดหมดอ่ะ
โอ้โห
กด วาย บี พร้อมกัน โอ้โทษที
อ้าวเฮีย
โอ้ไม่นะกาย
พลาดนิดหน่อย
โอ้ยเฮีย
รอบนี้จะไม่พลาดเมื่อกี้เอ็ดดี้ ยังไม่ชินกับอาวุธอันนี้อยู่
ให้กด เอ บี พร้อมกันที่ว่านี่คือไงนะ
เอ้ยไม่ใช่ วาย บี พร้อมกันตอนที่เราใช้ดาบแล้วใบดาบมันเต็มอ่ะ หรือไม่ก็ไม่ต้องกดก็ได้เพราะว่า
ว้
ลูกพี่
ภาคนี้เหมือน
า
ลูกพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จะไม่มีเรื่องใบดาบ
โอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์
กูลืมไปว่ากูไม่ได้ใช้ดาบใหญ่กูลืมไปมันตั้งมันตั้งโล่ไม่ได้ เฮ้ยไอ้ที่นี่ก็ชนใหญ่ยังเลย
โอ้ยแม่ง
กกกกกกก
โอ้ยเชี่ย
กดวาย บี ค้างไว้เวลาฟัน
ได้เลยของเวลาเป็นดาบใช่ไหมอ้า
โอเค
ไอ้เชี่ยไวยังวะ ไอ้สัตว์
เฮ้ยให้เวลากันหน่อยสิวะ คนเราอ่ะมันต้องหัดให้โอกาสกันบ้างเหมือนกับความรัก
นายโฟมบ่นเฮียแล้ววะ
มันจะพูดมาทางกูมันจะพูดมาทางกู
ไอ้เหี้ยนายโฟมกูนายโฟมกูไม่ยอม
What's up
บา
นายโฟมเดิน
โอ๊ยจังหวะนี้เอาเอาไปเลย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 
สันเฮ้ยเฮ้ยกูเท่เฮ้ย เฮ้ยอาวุธกูแตก เชี่ยมันกี้มันระเบิดอ่ะคุณกาย
ไอ้เหี้ยเอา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 เสร็จไวอะ
ใช่
เอาเสร็จไว
เชี่ยมันเท่ว่ะ มันคงถึงเวลาที่ฉันต้องฝึกแล้วสินะ
เอาเอาหนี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  ไปไหนพี่ไปไหนพี่กลับมาก่อนกลับมาก่อน
พวกนาย
รอด้วยขอลายเซ็นหน่อยขอลายเซ็นหน่อยพี่พี่พี่กลับมาก่อน
โคตรเหี้ยเลยขอลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอลายเซ็นหน่อย
เซ็น
เดี๋ยวเล่นดนตรีให้แป๊บนึง
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมไอ้พวกเนี้ยมันเป็นแบบอะไรวะอินไอ้พวกดารายุคเนี้ยมันขี้อายกันแม่งหลบสื่อ ระวังหลังระวังหลัง
เวนเวนเวน
โอ้โห
พี่พี่ผมแค่จะขอลายเซ็นพี่เองทำให้พี่ดูยังอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจังหวะอย่างงี้อืม
เฮีย
โอ้ยอย่าตีกูดิ
โอ้ย โอ้ย
มองละละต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 ะเยี่ยมโดนกูฆ่าตายไปกันละ
ไอ้เหี้ยแม่งร้องร้องร้องเหมือนจะเป็นจะตายเนี่ยแม่งแค่แค่หมูตัวเดียว
โอ้ย พี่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 กูกูกูรู้กูรู้มือกูรู้กูรู้มือดาวแต่แต่มึงใจเย็นก่อนพี่
ไอ้เหี้ย แม่งแค่ล่าหมูตัวเดียวแม่งร้องจะเป็นจะตาย ตาย เวอร์ไอ้เหี้ย เวอร์
คนกำลังอินเนี่ยคนกำลังอินกูล็อกอิน
เออเอาละ
ไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่าสู้สู้มอนเอลเดอร์เอลเดอร์หรือเอลเดอร์หรือมอนหรือมอนบอสบอสแบบเออไม่แปลกใจเลย
งั้นในระหว่างนี้ แปะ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  แปะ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 
นี่แหละครับประสบการณ์การหาเกมเล่นกับนายเออันดับที่หนึ่งชวนมาเล่นมอนฮัน
เชื่อเลย แต่กูเล่นโทรศัพท์ในเหี้ย
แต่แต่โทรัมมี texture ของมอนทันอยู่นะเว้ย
คุณกายมันก็จี้จังที่สัตว์เลย
เถียงไม่ได้เหี้ย
ก็มัน polygon เหมือนกันอะ
เหี้ยเกม
ไม่ใช่ polygon เว้ย texture พื้น
เกม
texture กำแพงอะไรเงี้ย
texture พี เอส สองเหมือนกันไอ้เหี้ย
เวฟคอมพิว
มันมันมัน มันน่าตลกมากเลยนะเมื่อกี้ที่เห็นคนแรกอากาศอยู่ไหนเหี้ย
อะไรวะ มึงเห็นกูแลกอากาศเหรอ
ใช่เหี้ย
คุณกายไปทางนั้นเลยเหรอ
อืม
แด
นะครับเพราะงั้นระหว่างนี้ครับขอทำการกดตัดสคริปต์ไปนะครับเพราะว่าเราต้องวิ่งตามหาตัวเน็ตไอดอลนะครับเพื่อขอลายเซ็นเขานะฮะ
มึงทำมึงทำตัวเป็นมึงทำตัวโอตาคุเป็นเปรี้ยวไม่ได้ไอ้เหี้ย
<laughs> เนี่ยไงเกมมันฮันอ่ะมันเกมการเราที่ต้องตามล่าหาเน็ตไอดอลนะเว้ยเพื่อขอลายเซ็นเขาไปขายต่อในตลาดมืดนะโกงราคาต่ออีกที
เหี้ยแต่แต่ไอดอลนี่มึงหมายถึงเป็นเป็นพวกเป็นพวก furry ที่หน้าขนนะนะไอ้เหี้ย
ถูกต้อง มึงรู้เปล่าสังคม furry พวกสุลต่าน
แม่งเลย
furry นะมัน พี่กูเอาเรื่องที่นี่มาพูดจนได้ใช่ไหม เราเราเราจะไม่พูดถึงความจริงเรื่องนั้นที่ว่าเออเราวะไอพวกชอบ furry ทุกคนแม่งเป็นสุลต่านนะเฮีย
ไอ้เหี้ย
มึงเลยเรื่องเราว่าแล้วพอพอเราเดินไปเจอหน้ามอนจู่ๆมันจะมีคนมาตั้งวงออเคสตราใกล้ๆเราอะ
อย่างเหี้ยเลย
มึงมึงไม่คิดเรื่องจริงเหรอไอ้เหี้ยทุกครั้งที่แม่งสู้มันแบบแตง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 
พูดพูดอย่างนั้นไม่ไม่แบบเวลาเวลามึงเล่นเกมอะไรสักอย่างแล้วมีแล้วอยู่มีเพลงขึ้นแสดงว่ามึงพกลำโพงมาตลอดอะดิ
นี่ไงไอ้เหี้ยมอนสนาสามแม่งแล้ววะมีคนไปตั้งเราตาจุ้ยไปแบบคอยเดินไล่ตามมันก็ร้องเพลงแบบวันมองวันมองแม่เสร็จสักเจ็ด
ไอ้เหี้ยมึงเฟสเวไอ้กบีเราเฟสเรานี่เดี๋ยวมีเชลตี้เหี้ยเลย
ไม่เว้ยเรามีเรามีทฤษฎีแล้วเว้ยมาคาโตะไงแม่งเปิดแม่งเปิดเพื่อเอพีสามแม่งฟังเพลงได้ยินเพลงคนเดียวคนอื่นไม่ได้ยินเนี่ย
เออ
เออว่ะแม่งมันอยู่คนเดียวเลย
แล้วภาคสี่อ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
มันการ
ห้าสี่กับห้ากูไม่รู้
เออนั่นแหละ
ในการแบบเว้ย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 
มีมีทุกอย่างแล้วพร้อมฟาด
นี่ไงภาคสี่แม่งคือมีผู้แม่งอะไรว่ามีคนไปตั้งวงระหว่างสู้อยู่
แต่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 
แต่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 
นี่ไงไอ้เหี้ยวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นไอ้เหี้ยวัยรุ่นอ่าเขาเขาตั้งวัยรุ่นเขาตั้งวงดนตรีกัน
อันนี้คือเราไม่มาหาโลจิกการที่ว่ามีดนตรีในฉากสู้ได้ยังไงใช่ไหมไอ้เหี้ย
วัยรุ่นไหน
แล้วแล้วเราแล้วเราจะแล้วเราไปคิดเรื่องเหี้ยนี่ทำไมวะ
เออดิกูยังงงเลยสัตว์
ทำไมมัน ช่วยปัญหายากหาเย็นจังเลยวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเฟซ แม่งไงเน็ตไอดอลอ๋อ
อุ้ย
อ่าภาคนี้ไม่มีหิ่งห้อยหิ่งห้อยตามตามมอนเหรอ
เฮ้ยใจเย็นดิพี่ชายนั้นพี่ชายกำลังพูดเรื่องในอนาคตอยู่
<laughs> ไอ้หิ่งห้อยอะ
ไอ้เหี้ยเน็ตไอดอลแม่งเล่นตัวจังวะ เออ
ตอนนี้เราอยู่ในตอนนี้เราติดอยู่ในยุคยุคอ่ายุคสองพันอยู่อ่าหาไม่เจอหรอก ไหนวะไอ้เหี้ยเออวันนี้แมว เออนั่นแหละมือขุดไปขุดไปขุดไปจะหยุดจะหยุดจะหยุด
อ้อมโลกาเนี่ยแล้ววิ่งอ้อมโลกา
เฮ้ย ไหนวงออเคสตราตั้งวงใกล้ๆกูหน่อย Roger โอ้
โอ้ย
คุณกายชาแนล
ฟันหาง
เออคุณ
คุณไก่ Channel
กายจะแนวโอ้ย
เออคุณกายชาแนล
คุณกายมันกำลังซ่อมไมค์อยู่แล้วตอนนี้ เฮ้ย
ทั้งซ้ำไม้ทั้งหวดทั้งหวดมันว้าย
เฮ้ย
ตีตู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 โอ้ยโอ้ยเหี้ย
ระเบิดแม่งเลย อึ๊ช โอ้ย เฮ้ย
เฮีย อันนี้ไม่ใช่บัก อันนี้ไม่ใช่คาง
ระเบิด
ถอยไป
อุ้ยอุ้ย
เฮียไม่โดน
โอ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้กลายเป็นหัวล้มเลย
โอ้ยระวังนะครับ
โอ้ไอสัตว์หัวกู
เฮีย
โอ้โหเนี่ยไอ้เหี้ยเมื่ออะไรวะเมื่อทัตตี้มันเล่นแต่ดาบใหญ่กัน เมื่อตี้มันเล่นแต่ของเล่นของใหญ่กัน
ไอ้เฮียแม่งไม่มีไม่มีแต่พวกสมองกล้ามไอ้เฮีย
มีแต่มองแต่ของฟาดหน้ากันนะ
นี่ไอ้เฮียหนีหนีหนีไอ้สัตว์หนีทำไม
โอ้หลังกูไอสัตว์ เฮ้ยลายเซ็นหน่อยพี่ขอลายเซ็นหน่อย
พี่พี่หนีทำไมหนีทำไมพี่กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
มาแจกลายเซ็นให้ผมกันพี่พวกพี่เป็น furry lover ไม่เหรอ พี่ไปไหนพี่มาแจกลายเซ็นก่อน
กลับมาก่อนพี่พี่ชายเฮีย
รอเฮ้ยรอก็ได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดงาน แบ่งกูเล่นโอ้ยเออเออเออสัตว์กูปิดงานมาเฉยเลยเออกูเก่งกูเก่ง อะไรวะเมื่อกี้มันกำลังฟันมันมันอยู่แล้วกูเดินมาปิดงานให้ไอ้เหี้ย
อ่ามันอาจจะฟังดูโง่หน่อยแต่ที่สุดท้ายที่สุดท้ายกูงัดกูงัดมันนะโอ้ยสัตว์
ไอ้ไม้สัตว์โดนอากาศต่อยเลยไอ้เหี้ย
เชี่ย
โอเคนักศึกษา
ไม่ไงเป็นเป็นแค่น้ำเงินแท้
เป็นที่สอง
โอ้ย ไอ้สัตว์ ไอ้ดำไอ้ขาว ไอ้เหลือง ไอ้เอเชีย
หมดแล้วมั้ง มันคงจะตลกมากแล้วถ้าเกิดกูทำแบบนี้อะนะไอ้ไอ้เฮียแม่งไม่ล้มอีก
เร็ว
เออไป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 
เดี๋ยวทีนี้มึงไม่ใจร้อนละ
เขียนกันละกูลองกูเลื่อนหาเพลงนี้
Toxic Trouble Maker เห็นไหมไม่มีใครหลุด
นั่นมันน่าประหลาดมากที่นายฟอร์มออกเสียงเมื่อกี้ถูก
เอาเอาเอาที
Toxic เฉยๆแต่ Trouble Maker ออกเสียงไม่ถูกอะ
เอาไอ้เชี่ยวิชามาขอละกรรม
เดี๋ยวเฮียโดนคอลเลกเกมมาเออมึงเอามึงหยิบกระสุนไม่ได้นะนี่มึงกระสุนนี่มึงฟรี
นี่ไงเนี่ยมันเวลาเลือกกระสุนมัน
เอาละตรงนั้นก่อนจะไปแป้งมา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 แป้ง
อ๋อเวลาเลือกกระสุนต้องกดสามต้องกดสามเหลี่ยม เดี๋ยวกูขอลองยิงนิดนึง
อันนึงนะเดี๋ยวบัฟให้ทุกอย่างก่อนโอเคขาวขาว
นี่
เก๊ก
ขาว
คืออยากเกมมาสตาร์
อ๋อเวลายิงต้องกดโอ้แปวแปวแปว อ๋อกดอาเลง จากกันวะ
โอเค ต่อไปเป็น แดง ฟ้า
ไอ้เหี้ยประสบการณ์การเล่นเหรอ
ขาว
แหวะ
ประสบการณ์การเล่นเกมอ่ะเกม เอฟ พี เอส ใน ในในใช้จอยไอ้เหี้ยประสบการณ์เล่นเกม เอฟ พี เอส ในใช้จอยโดยเฉลี่ย
ฟ้า ฟ้า
อ่าเวลดัน
แดง
กูไปชอบพื้นที่เปียกๆเลยเออเออ
อ๋อ
ใครมาตั้งโอ้มีคนตั้งออเคสตราตรงนี้
โอ้ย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 อือหือแม่งโผล่มาเลย
เฮ้ยเจ้าไปคุณไกด์ เจ้าคุณไกด์ยังไม่เคยให้ผมมาล่ามอนตัวนี้เลยนี่หว่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยปลาไม่โดนแย่ละ
ระวัง
โอ้
ระวังนะมันพ่นพิษได้
อุ้ยชิบหาย
โอ้ย
ระวังนะเว้ยเอ้ยระวังนะ กูลืมแดกเนื้อนี่หว่า
และนี่ก็คือตัว ตัวที่มากวนอิสกะระหว่างไปล่าอสุรอสด้วย
quest ไหนล่ะเนี่ย
หมายถึงพวกตัวเล็กๆอ่ะ
ไม่ไง
ไอ
ไม่โดนไอ้เหี้ย เอ้ยเดี๋ยวมันกูคิดเองหรือเปล่าว่ามันเล็งกู
โอ้ยประสบการณ์เล็งในเกมฮิต กูลืมชักกระสุนกูลืมชักกระสุน
เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ไม่
โป้ง
ไอ้เหี้ยไม่ตลกจริงด้วยว่ะ
โป้งไอ้เหี้ยมัน
เอ้าบูมอะไร บูมอะไรกูแตก เออ เออกูกูโอ้ยพิษ
โอ้ ยติดพิษชิบหายใครมี antidote บ้างใครมี antidote บ้าง
ชิบหายลืมลืมลืมซื้อแอนติโดตชิบหายแล้วกู
ชิบหายละ คุณกายคุณล้างพิษได้ไหม
อ๋อมีวิธีแก้พิษมีวิธีแก้พิษอยู่
ยังไง
นั่งย่อในที่ปลอดภัย สักพักหนึ่งอะ
โอเคผมอยู่ที่ปลอดภัย
บูมแมลงปลาไม่โดน
ผม คือเอมึงรู้ปะเมื่อกี้แกบอกให้นั่งย่อที่ปลอดภัยแล้วที่ปลอดภัยกูตอนนี้
แม่งไอ้ปลาไม่โดนเลย
แต่ทางที่ดีกิน
เฮีย
antidote เถอะเรายังไม่มีไอ้นี่ passive heal
โอเคหายละ
โอเคหายละ ไอ้ ปลา
โป้งโป้ง
กูชอบบูมแมลงว่ะเฮีย
โป้งโป้ง
กูชอบบูมแมลงว่ะ
กูทำสิ่งที่ตรงข้ามกับสาย archer สายสายระยะไกลไปคือการที่ว่ากูจะยิงจากระยะไกลไม่กูยิงจากระยะใกล้เผาขนแม่งเลยสัตว์
ในในขณะที่กูพกดาบใหญ่มาแต่ตอนนี้กูจะกูจะไปปาบูมแมลงอยู่
ป้องป้องป้อง
ไอ้เหี้ยบูมแมลงมันสนุกดีว่ะ
อ๋อเฮ้ยมันมันมันเป็นมุมมอง ไอ พี เอส แบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ไอ้ไอ้เหี้ยปลาปลาบูมแมลงมันโคตรสนุกเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกระสุนกูหมดดอก
ไอ้เหี้ยบูมอะไรมันสนุกชิบหายเลย
ว้ากูโดนพิษกูโดนพิษกูโดนพิษ
ไปไปนั่งเลยพี่ไปนั่งเลยไปนั่งเลย
โคตรเหี้ยเลย นั่งเลยพี่นั่งเลยนั่งเลย
ปาบูมอะไรไม่โดน ไป
จำไว้นะนี่คือ logic ของเกมนะฮะยามใดก็ต่อเมื่อเราติดพิษนะเราต้องการนั่งนะฮะในที่ปลอดภัยและที่ปลอดภัยที่ว่า
รับทราบ
มันเล็กกู
อืม
โอ้
เฮียโอ๊ยแม่ง
โอ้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 
โอเคโอเคโอเคเลิก
ไปออกไปออกไป
เลิกตลกละเลิกตลกละ
ไป
กูเลิกตลกละไอ้เหี้ยมานี่
โป้ง โป้งโป้งโป้ง หมดก๊อก
โอเคตลกพออะไรเหี้ยเดี๋ยวมึงเจอกู เอาเหี้ยนี้ มัน โอ๊ยอุ้ยเชี่ย
ก๊อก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  พวกมึงเป็นระยะให้กูหน่อยนะ
กลอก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 
กูต้องการระยะเนี่ย พอดีว่าการจะฆ่ามันได้ต้องมีระยะนิดหน่อย อย่าให้มันมาใกล้กูได้นะ
ไม่นะไม่นะฮวน
โป้งโป้ง
โอ้ยโบรยาปีว่า
โป้งโป้ง
ว้าย
ไม่นะฮวน
โป้ง
ไม่นะจวน
โป้ง
ไม่นะจวน
โป้งโป้ง เฮ้ยมันมองหน้ากูอย่างนี้ทำไมอ่ะโป้งโป้ง
ไอ้
เดี๋ยวนะ
โป้ง
ไอ้ไอ้
จะจับมันจะจับมัน
โป้ง
มันได้ item มันได้ item เยอะกว่า จะจับมัน
ไปจับใช่ไหมจับใช่ไหมจับใช่ไหม
แป๊บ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 
โป้ง
โอเคโอเคโอเค
ไอ้เชี่ยไม่โดน
รอ
เฮ้ย
โอเค
มาตรงนี้
อย่ามองหน้ากูอย่างนั้นดิ
รอมาตรงนี้
มาดิเฮียมาดิ
เฮ้ยอย่ามองเลยเฮ้ยอย่าไปไอ้สัส
รอมาทางผม
มันเล็งกูมันเล็งกูมันเล็งกู
เออเอ้ยมาโอ้ยมาเลยมาเลย มานี่มานี่มานี่เลยนมมา
ในโฟมทาง
โป้งโอ้
นี่นม
นี้
ไอ้นมไอ้นมมานี่มานี่มานี่
ย
มานี่มานี่มานี่
มันเล็งกูมันเล็งกู เฮ้ยเฮ้ย
วิ่งมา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 
มันนี่มาแล้ว มานี่มาเด็กดีเด็กดีมานี่มา
แบบนี้ไอ้เหี้ยแมงมันเยอะแยะเลย
เหี้ย
นี่เลยนี่เลย เอามันหายไปไหนวะ
เอาไม่ติดแสดงว่า
โป้ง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 โอ้ยแมลง
ถ้าแม่ง
เหี้ยบูมแมลง เอาละไหนๆมันก็ติดแล้ว วิ
โป้งโป้งโป้ง เดี๋ยวนะจะว่าไปปืนนี่มันไม่ต้องไม่ต้องเหลาเลยฮะ
อุ้ยตัวแม่งยังตัวแม่งแหลกเป็นเศษเลยเหี้ยเมื่อกี้
ใช่
เฮ้ยกูรู้สึกว่ากูเริ่มชอบการเล่นปืนแล้วว่ะมันป้องป้องป้อง ป้อง
โอ้ย
ป้อง
โอ้ยกูนั่งปั๊บ
ป้อง ป้องไม่โดนใคร เฮ้ยอย่ามองหน้ากันดิเขิน
เออเอาละ
ไม่เอาไม่มองหน้าโอ้ย
ในระหว่างที่ว่ารอพิษหาย
ป้องป้องป้อง ป้อง
โอ้ยพี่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 กูย่างเนื้ออยู่กูย่างเนื้ออยู่
ไอสัตว์ใครปล่อยไปย่างเนื้อต่อหน้ามัน
กูกูหนีออกมาแล้วไอ้เหี้ย
ป้อง ป้องป้องป้อง เอ๊ะมันรู้สึกเหมือนอุ้ยเขิน มาอย่ามาใกล้เขิน
เฮ้ยลูกพี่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 มาลูกพี่มาลูกพี่มา
แล้ววะ ป้อง ป้อง
เอ๊ะ ไม่โดน บุ้มแมลงทำไมมันใช้ไม่โดนเลยวะไอ้เหี้ย
ป้อง ป้องป้อง โหลดป้อง เอ้ย
ทำไมไอ้เหี้ยมันเกะกะวะ
มันกระเพกมันกระเพก เดี๋ยวกูตามไป มึงคิดว่ามึงเป็นใครวะจะหนีไปไหน
โอ้ย
ไอ้ลูกตุ๊ด ไอ้ลูกตุ๊ดมึงหนี
โอ้ยพูดงี้บอกพูดพูดงี้พูดงี้ได้ไงมึงเหยียดเพศเลยเหยียดเพศเลยเหยียดเพศเลยนายโฟเหยียดเพศเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยยูทูบเบอร์สมัยสองพันสิบก็จะแบบ ทุกคนเนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะเลือดเลยน้อยจังเลยอ่ะ
ซื้อ
เฮ้ยอย่าให้มันเล็งกูสิมึงไปสู้กับมันสิมึงไปสู้กับมันสิเฮ้ยมึงแนวหน้าไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยตีไม่โดน
มึงปล่อย archer ใช้ดาบเหอะ
เออ มึงรู้ไหมกูมึงรู้ไหมมึงรู้ไหมไอ้เหี้ยกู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 ถือดาบใหญ่ด้วยกูทำอะไร เป่าแมลง
เล่นบุมแมลง
ไอ้สัตว์แม่งไอ้ข้อเก่าทำไมวะ เอาไปไหนพี่ไปไหนพี่กลับมาก่อนกลับมาก่อน เอาเหี้ยแม่งเขาทำไปละ
ไอ้ลูก โอ้ ยลูกตุ๊ดเอ้ย
โอ๊ยเกือบละ
เฮ้ย หันตูดอย่างงี้อืมถ่ายตูดเลยอืม เนี่ย
โอ้ยเหี้ย
ตอนนี้กูกำลังทำตัวเป็นพวกอะไรวะพวก stalker แอบถ่ายเฮ้ยเฮ้ย พี่โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นพี่อย่าเพิ่งบูมแมลงอ่าเอาเอาพี่พี่พี่กิ๊กชอบชอบบูมแมลงว่าเอาเอาบูมแมลงไปแดกกันแล้วพี่
พี่กดช่องแปดเก้าพี่
ช่องแปดเก้าเมียแล้วบูมแมลงเลย
เออบุมแมลง
ชอบแปดเก้าไอ้เอ้ย
กูรู้มุดกูแป๊กขอโทษ
พี่ชายแม่งอยู่บูมแมลงเจนไหน
โอ
ผมอยู่มุ
้
ผมอยู่บูมแมลงตั้งแต่สมัยมันเปิดแรกๆเลยอะ
ไม่ไม่ไม่ มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเลขช่องแล้วไงอันเนี้ย
เอาเหรอ
เป็นเลขอะไรวะ ทีวีบ้านผมยังแปดเก้าอยู่เลย
สองหกสี่
เฮ้ย โอ้ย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 
โอ้ เออโอ้ยโอ้โหกูไปก่อนดีกว่าเหี้ยไม่น่ารอด
โป้งโป้ง
First aid แต
โอ้
่
ยอีกแล้ว เฮ้ยเป็นพวกอะไรชอบให้
กระดก
archer สู้แนวหน้ากันฮะ
ก็ปกติไม่ใช่ไงวะ
หรอวะ
Archer เขา Archer เขาเขาฟาดดาบตีกันไอ้เหี้ย
ไอ้ตะกะอะไรพวกเนี้ย
โอ้ยแม่งหลบกูอีก ก็ปกติไม่ใช่ไงวะ โอ้ย ให้กูชาร์จมันมาเถอะพี่มึงเร็วไปไหนล่ะอือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงออกจากมุมกล้องออกมุมกล้องออกจากมุมกล้อง เมื่อกี้มึงออกจากมุมกล้องไม่ติด เหี้ยกระสุนเลเวลหนึ่งมึงเบาสัตว์เลย
อืม
กูต้องซื้อกระสุนแรงๆบ้างละเอ้
วิ เอาเหี้ยตายหาแล้ว
ยใครฆ่ามันตายวะ
ไม่ใช่กู
กลัว
ไม่ใช่กู
คุณกายปะ
ผมเอง ใช่
คุณกายทำยังไงให้แบบเล่นปืนแล้วมันแรงๆวะใช้กระสุนแรงๆใช่ไหม
ไม่ใช่ ยิงให้แม่น กับยิงส่วนที่เป็นจุดอ่อนของมัน
เช่น
ไม่รู้แต่มอนแต่ละตัวมีจุดอ่อนของมัน ต้องไปศึกษาเอาเอง